ภรรยาไร้ราคาตอนที่แปดโลกกลม นั่นเจแดนกับแม่สาวร้านเหล้านี่นา เซียดเอ่ยหลังจากจอดรถที่ฝั่งตรงข้ามกับรถของเจแดน เซียดจำญาติผู้พี่ของเขาได้แม่นยำ ต่อให้เห็นเพียงแวบเดียวก็ตาม และผู้หญิงที่ถูกเจแดนจับมืออยู่นั้น เขาก็จำได้ดีว่าเป็นคนเดียวกับที่เจแดนบอกว่าเกลียดนักเกลียดหนา เมื่อเห็นภาพลับๆแบบนี้ เจ้าของสายการบินหนุ่มก็ยิ้มเจ้าเล่ห์ทันที สาวร้านเหล้า พี่เซียดหมายถึงเพื่อนของเชรีเหรอคะ เพื่อนของเชรีชื่อกล่องเพลงค่ะ พี่ทราบแล้วว่าเพื่อนของน้องชื่อกล่องเพลง พี่แค่เปรียบเปรย เซียดตอบด้วยน้ำเสียงเอื้อเอ็นดู ในขณะที่มาเชรีขมวดคิ้วเล็กน้อย หญิงสาวกำลังสงสัยว่าพี่ชายและเพื่อนรักของเธอไปญาติดีกันตอนไหน แต่ถ้าหากเจแดนกับกล่องเพลงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ก็ย่อมเป็นเรื่องที่น่ายินดี แปลกจังเลยนะคะ ทำไมพี่แดนกับกล่องเพลงถึงมาด้วยกันได้ เมื่อสงสัยก็ต้องลงไปหาความจริง ถูกไหมหนูมา เราลงไปหาเจแดนกันดีกว่า ดวงตาของเซียสเปล่งประกายรื่นรม เมื่อคิดว่าเจแดนอาจจะต้องกลืนน้ำลายตัวเองเข้าสักวัน ชายหนุ่มเปิดประตูก้าวลงจากรถ และเดินไปเปิดประตูให้น้องสาวสุดที่รัก ก่อนจะโอบไหล่มาเชรีให้เดินเข้าไปหาเจแดนกับกล่องเพลงด้วยกัน ฉันชักจะเชื่อทฤษฎีที่บอกว่าโลกเรามันกลมแล้วสิ บังเอิญจังเลยนะเจแดน เซียสส่งเสียงทักทายเจแดนก่อนตัวซะอีก เจแดนกับกล่องเพลงเองก็ไม่คาดคิดว่าจะได้พบหน้าเซียสกับมาเชรีโดยบังเอิญ เซียสส่งยิ้มเล็กน้อยให้เจแดน ก่อนจะหันไปค้อมศีรษะให้กล่องเพลง ส่วนคุณหนูคนสวยที่ยืนอยู่ข้างพี่ชาย ก็ไล่สายตามองมือของทั้งคู่ที่สอดประสานกัน สองหนุ่มสาวมองตามสายตาของมาเชรีโดยไม่ได้นัดหมาย ก่อนจะรีบปล่อยมือออกจากกันและสะบัดหน้าไปคนละทาง สวัสดีค่ะพี่แดน สวัสดีจ้ะกล่องเพลง เออเธอก็มาเที่ยวเหมือนกันเหรอเชรี กล่องเพลงมีความรู้สึกว่าคำถามของเธอมันช่างโง่เขลาชอบกล แต่อย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าปล่อยให้สถานการณ์กระอักกระอ่วนดำเนินต่อไป คิดแล้วก็เคอะเขิน เมื่อเพื่อนรักมาเห็นกับตาว่าพี่ชายขี้โมโหกำลังจับมือเธออย่างสนิทสนม ต่อให้แหกปากร้องเปล่าๆ ปฏิเสธว่าเธอไม่ได้คิดอะไรกับเจแดน ยังจะมีคนเชื่ออยู่อีกงั้นเหรอ ในเมื่อหลักฐานมันเต็มตาสักขนาดนี้ นายพาเชรีออกมาเที่ยว ไม่เห็นบอกฉันเลย นายพาคุณกล่องเพลงออกมาเที่ยว ก็ยังไม่บอกฉันเหมือนกันนี่นา คนถูกย้อนถึงกับหน้าตึง ในขณะที่เซียสอมยิ้มเล็กน้อย ดวงตาแพลวๆจับจ้องใบหน้าของเจแดน ทำให้ญาติผู้พี่นึกอยากจะตันหน้าหล่อๆของเซียสให้เสียโฉม มองฉันแบบนั้นทำไมเซียส มองไม่ได้เหรอ หนูมาจ๊ะ ต่อไปนี้ห้ามมองหน้าเจแดนนะ พี่ชายของหนูมาไม่ชอบ มองแค่ช่วงคอแล้วไล่ระดับลงมาก็พอ แต่ห้ามมองหน้าเด็ดขาด สนุกมากไหมเซียส สนุกอะไร ไม่นี่ ความสนุกของฉันอาจเทียบความสนุกของนายไม่ได้เลย เซียสพูดกับเจแดนก่อนจะหันไประบายยิ้มส่งให้กล่องเพลง ชายหนุ่มเพียงแค่ต้องการยั่วโมโหเจแดนที่ปฏิเสธอย่างเอาเป็นเอาตายเรื่องของกล่องเพลง แต่ในขณะเดียวกันเซียสก็แสดงออกอย่างเป็นมิตร ทั้งสีหน้าและท่าทางถึงการให้เกียรติกล่องเพลง ไม่ใช่การหยามหยัน ฉันบอกนายเหรอว่าฉันสนุก ฉันถือวิสาสะคิดเอง สุภาพบุรุษที่มีโอกาสได้จับมือสาวสวยเดินเที่ยวด้วยกัน ย่อมต้องรู้สึกสนุกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ หุบปากน่าเซียส มันไม่ใช่อย่างที่นายคิด ฉันก็แค่พาเธอมาซื้อชุดตามคำสั่งของแม่เท่านั้น เจแดนหงุดหงิด การที่ญาติสนิทมาเห็นเขาจับมือกล่องเพลง มันทำให้ชายหนุ่มรู้สึกเสียหน้า จนอารมณ์รื่นรมที่สามารถกลั่นแกล้งเธอได้สำเร็จ เลือนหายไปแทบไม่เหลือ เชรี มันไม่มีอะไรจริงๆนะจ๊ะ เจแดนครั้นจะเถียงกับเซียส ซึ่งดูเหมือนจะสนุกสนานกับการสร้างความลำบากใจให้เขา จึงหันไปพูดกับน้องสาวคนสวย ซึ่งยืนมองเขาปะทะคารมกับเซียสตาแป๋ว ค่ะพี่แดน มาเชรีตอบรับ หญิงสาวเพียงแค่มอง สำหรับเธอขอเพียงแค่พี่ชายกับเพื่อนสนิทญาติดีกันเท่านั้น ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันอีก มาเชรีก็พึงพอใจแล้ว ส่วนความสัมพันธ์ต่อจากนี้ มันคือเรื่องส่วนตัวของคนทั้งคู่ที่ต้องจัดการกันเอง พี่ขอย้ำเลยนะ พี่ไม่ได้คิดอะไรกับผู้หญิงคนนี้ ทำเหมือนฉันอยากให้คุณคิดนักนี่ คุณบังคับจับมือฉันเองนะ ฉันไม่ได้อยากจับมือเธอ ที่จับก็เพราะว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยเท่านั้นแหละ กล่องเพลงตอบโต้ชายหนุ่ม ลืมไปซะเถอะความรู้สึกหวั่นไหวเล็กๆน้อยๆ ที่เหมือนจะเกิดขึ้นเมื่อครู่นี้ เพราะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีผู้ชายหน้าตาดีคนไหน เข้ามาใกล้ชิดถึงขนาดจับมือเธอแบบสนิทแนบ เหมือนที่เจแดนทำมาก่อน ส่วนเจแดนก็ไม่ยอมเสียหน้า รีบตอบกลับทันควัน พี่แดนบังคับเธอเหรอกล่องเพลง มาเชรีหันกลับไปถามเพื่อน กล่องเพลงรีบหุบปากฉับ เรื่องที่ควรจบง่ายๆ ดูเหมือนมันจะลากยาวขึ้น เพราะความปากไวของเธอ เออ พี่แดนบังคับกล่องเพลงเหรอคะ ถ้าคุณกล่องเพลงไม่เต็มใจ การบังคับก็ไม่ต่างจากการลวนลามนะเจแดน เซียสกล่าวแทรกขึ้นมา เจแดนตวัดสายตาคมดุมอง แต่เซียสเคยกลัวเขาที่ไหนกัน ในขณะที่กล่องเพลงเองก็กระอักกระอ่วน พยายามคิดหาคำอธิบายที่สวยหรู แต่ก็คิดไม่ออกแม้แต่ประโยคเดียว พี่ไม่ได้บังคับ เรามาด้วยกันแบบเต็มใจสุดๆ จริงไหม กล่องเพลง ตอบน้องฉันสิ น้ำเสียงของเจแดนติดจะข่มขู่เล็กน้อย กล่องเพลงเองก็คล้านที่จะทะเลาะกับเขา เพราะถึงอย่างไรทั้งคู่ก็ต้องร่วมทางกัน ฉันมาซื้อชุดกับคุณเจแดนตามคำสั่งของคุณท่านนาเชรี ได้ของครบหรือยังจ้ากล่องเพลง ครบแล้วเชรี ฉันกับคุณเจแดนกำลังจะกลับแล้ว อยากชวนทานข้าวด้วยกันค่ะ พี่ก็อยากทานข้าวกับเชรี แต่พี่ต้องรีบพาผู้หญิงคนนี้ไปส่งให้ถึงที่หมาย เพราะแม่กำชับไว้ ถ้าถึงบ้านค่ำเดี๋ยวจะหาว่าพี่พาเด็กในปกครองไปทะเลถลาย เชรีไม่โกรธพี่นะครับ ไม่โกรธหรอกคะพี่แดน ฝากดูแลเพื่อนของเชรีด้วยนะคะ ทำไมต้องฝากพี่ด้วยล่ะ เขาโตแล้ว ดูแลตัวเองได้ กล่องเพลงตวัดสายตาขุ่นขวางมองไปยังเจแดน แต่เธอก็เลือกที่จะสงบสติอารมณ์และสงบปากสงบคำ เพราะไม่อยากทะเลาะกับชายหนุ่มต่อหน้าเพื่อนสนิท กล่องเพลงไปกับพี่แดน พี่ชายของเชรีเป็นสุภาพบุรุษค่ะ เชรีเชื่อว่าพี่แดนจะดูแลและรับผิดชอบกล่องเพลงเป็นอย่างดี โอเคโอเค พี่รับปาก ทั้งรับผิดชอบทั้งดูแลนั่นแหละ ได้ยินแล้วนะจ๊ะหนูมา พี่หิวแล้วแหละ เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า ขอตัวก่อนนะครับคุณกล่องเพลง ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณค่ะคุณเซียส ฉันก็หวังแบบนั้นเหมือนกันค่ะ การเดินทางร่วมกับคนที่จ้องจะหาเรื่องเธอตลอดเวลา ไม่ใช่เรื่องสนุกเลยสักนิด แม้จะเป็นเพียงการเดินทางระยะสั้น แต่ก็ทำให้กล่องเพลงรู้สึกอ่อนอกอ่อนใจ และเหนื่อยใจกับความเจ้าอารมณ์ของเขา แล้วพบกันนะคะพี่แดน กล่องเพลง มาเชรีส่งยิ้มให้ทั้งคู่ เซียดโอบไหล่น้องสาวและเดินห่างออกมา จากบริเวณที่กล่องเพลงและเจแดนยืนอยู่ ทำไมโลกมันกลมนักวะ ชายหนุ่มบ่นพึมพำก่อนจะถามอย่างหาเรื่อง เมื่อเห็นกล่องเพลงกำลังมองเขาด้วยสายตาหมั่นไส้สุดกำลัง มีอะไร เปล่าค่ะ หญิงสาวตอบสั้นๆ ก่อนจะเปิดประตูแล้วเข้ามานั่งรอในรถ นึกหมั่นไส้ที่เขาตอบมาเชรีไปเมื่อสักครู่ ความจริงแล้วเขาคิดค่าเสื้อผ้าและค่ารองเท้าที่ซื้อให้เธอต่างหากล่ะ แต่ไม่กล้าบอกใคร เพราะกลัวจะอับอายที่จับมือผู้หญิงจนๆอย่างเธอ เจแดนขับรถออกจากห้างสรรพสินค้าได้ไม่ถึงห้านาที หญิงสาวก็ถึงกับตาโต เพราะเขาใช้เส้นทางที่ไม่ใช่ทางกลับบ้านของเธอ นี่ไม่ใช่ทางกลับบ้านของฉันนะคะ ฉันก็ไม่ได้บอกว่าจะไปส่งเธอที่บ้านตอนนี้สักหน่อย เจแดนขับรถด้วยท่าทางสบายๆ พลางผิวปากอย่างอารมณ์ดี กวนอารมณ์กล่องเพลงสุดๆ แต่ฉันต้องรีบกลับบ้านนะคะ ถ้าคุณไม่ไปส่งก็ควรจอดรถให้ฉันลง เธอแหกตาดูสิว่านี่มันทางด่วน ใครเขาจอดรถบนทางด่วนกัน ชายหนุ่มยังคงกวนประสาท กล่องเพลงเม้มปากและอดทน กระทั่งเขาขับรถลงจากทางด่วน จึงเอ่ยขึ้นใหม่อีกครั้ง ลงทางด่วนแล้วจอดสิคะ ฉันจะลง ฉันเป็นคนขับรถของเธอหรือไง ถึงสั่งเอาสั่งเอานะฮะ คราวนี้คนขับหันมาถามอย่างโมโห คนที่อดทนมานานก็เริ่มโมโหแล้วเช่นกัน เธอพยายามจะไม่ตอบโต้แล้วเชียว แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะผู้ชายคนนี้ต้องใช้ทั้งความอดทนและความพยายามอย่างมาก ถึงจะระงับอารมณ์เวลาพูดกับเขาได้ คุณไม่มีสิทธิ์ลากฉันไปไหนมาไหนก็ได้ตามอำเภอใจของคุณนะคะ คุณเจแดน หญิงสาวถามเสียงต่ำทว่าเจแดนไม่สนใจ แต่ก่อนจะเข้าโรงแรมเจแดนก็ยอมเฉลยในที่สุดว่าเขาจะไปไหน ฉันรู้สึกเพลียและอยากพักผ่อน เธอเห็นไหมว่าฉันพาเธอตลอดทั้งวัน เธอควรจะเกรงใจฉันหน่อยสิกล่องเพลง ที่ฉันพาเธอไปวันนี้มันก็ธุระของเธอทั้งนั้นนะ แค่ให้ฉันได้กลับมางีบสักชั่วโมงมันจะเป็นไรไป คนเจ้าเล่ห์อ้าง กล่องเพลงพูดไม่ออก สุดท้ายเธอก็ต้องเป็นฝ่ายยอมเมื่อเขาเริ่มจะทวงบุญคุณ คุณพูดแล้วนะคะว่าจะพักแค่ชั่วโมงเดียว ฉันจะรอข้างล่าง ถ้าพักเสร็จก็ลงมาแล้วกัน น่าเกลียดตาย เธอเห็นฉันเป็นคนยังไงถึงจะปล่อยให้แขกรออยู่ข้างล่างโดยไม่ชวนขึ้นบ้านนะฮะ ฉันก็เริ่มไม่เข้าใจมาสักพักแล้วล่ะค่ะว่าคุณเป็นคนยังไงกันแน่ หญิงสาวตอบกลับอย่างไม่เข้าใจ เจแดนถึงกับสะอึกแต่สุดท้ายชายหนุ่มก็ยักไหล่ตอนแรกกล่องเพลงคิดว่าเขายอมให้เธอนั่งรอข้างล่างตามที่ต้องการแต่พอลงจากรถมือใหญ่ก็คว้ามือเธอไปจับเอาไว้ก่อนจะลากเข้าลิฟต์โดยไม่ถามไถ่ความสมัครใจเลยเมื่อเข้าไปอยู่ในห้องชุดสุดหรูของโรงแรมเชอริงตันหญิงสาวก็เกร็งไปทั้งตัว ทุกอย่างดูหรูหราจนเธอแทบไม่กล้าเอารองเท้าเก่าๆเข้าไปเหยียบโดยเฉพาะพรมราคาแพงของเขาเจแดนเห็นท่าทางตัวลีบๆของหญิงสาวแล้วก็ยิ้มออกมาทำไมอึ้งในความหรูหรือไงพรมที่เธอเหยียบอยู่นั่นราคาเป็นล้านเชียวนะส่วนของใช้อื่นๆก็แพงขึ้นตามประเภทของมันฉันจำไม่ได้แล้วว่าราคาเท่าไหร่ อย่าทำพังล่ะเพราะฉันคิดเงินกับเธอแน่นอน เจแดนขู่อย่างไม่จริงจังกล่องเพลงถึงกับหน้าซีดเมื่อได้ยินราคาของของใช้ภายในห้องหญิงสาวลอบกลืนน้ำลายไม่กล้าขยับกายไปไหนส่วนคนที่พาเธอมาก็ทิ้งตัวลงนอนบนโซฟาอย่างสบายใจ แต่เมื่อเห็นกล่องเพลงยืนนานเกินไปเจแดนก็เริ่มหงุดหงิด เธอจะยืนตรงนั้นอีกนานไหมกล่องเพลง ฉันจะยืนตรงนี้จนกว่าคุณจะพักเสร็จนั่นแหละค่ะ หญิงสาวตอบกลับทันควันใครจะไปกล้านั่งกันล่ะเล่นเอาราคามาขู่แบบนี้แถมยังบอกอีกต่างหากว่าถ้าข้าวของเสียหายจะให้เธอจ่ายเกิดหญิงสาวไปนั่งลงตรงไหนที่มันของเสียหายอยู่แล้วไม่ถูกเจแดนกล่าวหาว่าทำของของเขาพังหรอกเหรอและเธอก็มั่นใจอย่างยิ่งว่าคนอย่างเจแดนคิดเงินกับเธอแน่นอนตามใจฉันเหนื่อยง่วงนอนครบชั่วโมงก็ปลุกด้วยแล้วกันว่าแล้วชายหนุ่มก็หลับตาลงทันทีกล่องเพลงแอบเบ้ปากด้วยความหมั่นไส้เมื่อเขาหลับไปโดยไม่สนใจเธอแม้แต่น้อยผ่านไปเพียงสามสิบนาทีหญิงสาวก็เริ่มเมื่อยขาเจแดนลืมตาขึ้นมาดูเล็กน้อยก่อนจะหยักยิ้มมุมปากนิดหน่อยแล้วหลับตาลงอีกจะดูซิว่าเธอจะยืนได้นานแค่ไหนถ้าว่าทุกห้านาทีชายหนุ่มก็ลืมตาขึ้นมาดูและเขาก็พบว่ากล่องเพลงยังยืนอยู่ท่าเดิมกระทั่งครบชั่วโมง เจแดนรู้สึกหงุดหงิดอย่างบอกไม่ถูกเมื่อคิดว่าจะกลั่นแกล้งหญิงสาวซะหน่อยแต่เธอกลับไม่ร้องขออะไรเลยต่อให้ต้องยืนขาแข็งเป็นชั่วโมงก็ตามเมื่อครบชั่วโมงชายหนุ่มก็ลุกจากโซฟาโดยที่หญิงสาวเป็นคนปลุกจากนั้นก็พาเธอกลับไปส่งและหลังจากวันนั้นเขาก็ไม่ได้เจอกับกล่องเพลงอีกเลยกระทั่งวันงานเปิดตัวสาขาใหม่ จบตอนแล้วหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะและสามารถกดคอมเมนต์ติชมให้คำแนะนำได้นะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปค่ะ